นจากไปใส่แน่
แม่น นอนหอดไต่สะพานพุ่นน่ะ
เดี๋ยวมืออื่นยังสิขึ้นบ้านละขึ้นว่าวันที่20แล้วว่ะ
เป็นตะคืนบ่ล่ะ
ไม่
ปูบ่คืนดอกบางซ่องแนวเนี่ย
คัน บ่ขึ้นเฮ็ดจังไดแล้วคันวางกันสั่นนะ
ถ้าปล่อยไปตามนั่นละพอเนาะ
ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาล ชากระบกนะครับวันนี้ขอบคุณท่านนายกนาคนะครับขอบคุณทีมงานผู้บริหาร
อ่านยากยากได้พ่อ
ชากระบก
ตั้งเทื่อก็ซากบกละก็ได้ ว่าซากบ่ก็ซากกระบกว่าซั่น
โอ้ย ช่อช้างช่อช้าง
แล้ว
อายไม่สอนแต่อีนางถึงเส้นทางจะไกลกันแสนเยินก็ไม่เกินถ้ามีใจแม่มันกับพี่สาวไอ้สิขึ้นมาใหม่ผูกพันหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวแม่ของน้องคนโตว่าโดนสิโทมาหาน้อง มาหา น้อง
มาทั้งจังหวัดครับผมแฟนคลับ
หมอลำมาหลายปียังบ่มีมาลัย กองพวงใหญ่ๆติดแบงค์สีแดงสีเขียว แต่ก็มาเติมบาทบ่เด่นบ่ดังในโซเชียล คงมีอายคนเดียวที่ลำในสายหมอลำ อยากบอกน้องแฟนเพลงต้องของมาลัยกระหน่ำ เก็บที่ขาประจำโอนออนไลน์มาไล่ก่อนคำ ติดมาไล่บักลา สิถามมาหน้าจอเด้อครับ ส่วนตัวเราเองแฟนเพลงบทจบในความทรงจำขอลำคนช้ำอยากออกลำหัวใจมืดแหง ก่อนสิแกงต้องเวลาน้ำมูก่อนสิแกงออกลาน้ำมูเสียงดังๆหูแฟนเพลงต้องสังวร ตั้งท่าห้องดีหัวคือเขาแต่จิตโตเขาที่ตกใจอะไรเรื่อง ฟังเรื่องบทเลยน้องมาเลยพ้องคอเฝ้าแต่มองมอง ที่เหตุจังใจเรามีใครสน หมอลำคนจนตัวพวกแรง หรือตัวซาเจ้าของแห้งเดนอมารู้ตนซาเจ้าของแห้งเดนอเห็นคนยางมาขอเออมาไกลบ่แม่นไทยเลยบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นยืนงกยานหล่นลง เวที นาราตีโนทางไอ โนทางไอ ขอบคุณน้องใจจากพี่จากน้องที่มอบให้ศิลปินเด้อให้พี่น้องได้กลับขึ้นไปได้หลายเท่ารวยๆทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาคนอีสานหน้าตาดีส่งเสียงดังๆเลย ทางเมืองบ่มีเลยน้องมาลอยของคอเศร้าแล้ว เสียงดังๆของเราใจ หมอลำคนนี้คน รู้ตนซาเจ้าของแห้งเด้นอ มารู้ตนซาเจ้าของแห้งเด้นอเพิ่นอยากมาขอเออมาไกลหนทางเลยบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นยืนยกอยากตัวลงเวที นาราตีนอนทางไอ นอนทางไอ อยู่ด้วยกันจนพอวินาทีสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อ เอาคนมักมวนคนมักมวนส่งเสียงดังๆเด้อ สุดยอด ขอบคุณครับ
ขัตติยราชเจ้าองค์เอกผู้วดลนันทานางแม่เมืองแพงลาน ปกครองตุ่มเจ้านครน้อยใหญ่พระปิ่นทองทอนเท้าแนวเนื้อนอสกุล ที่ข้ายุโกโหตุมหาราชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอถวายบั้งข้าวหลามมีหนามพระเจ้าค่ะ
พุทธสวัสดิ์
และก้าวถึงองค์เทิดไทยพญาใหญ่ผู้วดล เป็นราชาปกครองคนอยู่เมืองพิลาพีน และนานหลายปีว่ามีห่อนชาวนครอยู่กินซุ่มเดลานอง และบ่มีแนวให้กลุ่มขัดข้องเครื่องพระไทย และนอกนั้นท่านี้ก็ได้ของคู่นอกกันมา และเป็นเวลาขั้นหลายปี บ่มี ต่อความ หาย ขอเอฟเฟกต์ไม่นะ
ขอเชิญพระองค์ทั้งสองประทับพระบัลลังก์เถิดพระเจ้าค่ะ
ผู้เดินทางตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดี ไม่ให้สีคือนางทาอยู่มาเคียงยา
ถวายบังคมเพคะ
ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดียวของพ่อแม่หน้าตาดีแท้ๆแต่เมียซ่อนหากบ่มีข้าพเจ้าเองคือเจ้าเมืองภูวดลได้ปกครองเมืองพิลามากว่านานหลายฟ้าหลายปีประชาชนในอยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยสุขภัณฑ์ธัญญาหาร
ไม่หรอก
น้องนางทาเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
เราสองคนตอนนี้เปรียบเสมือนไม้ไก่ฟังนางไก่หัวจักสิไปวันนี้และวันพรุ่ง
แม่
พี่ก็เลยคิดว่าเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองยังเป็นบ่าวแล้วสมควรเสียพิเศษได้แล้วหรือว่าน้องคิดว่าแนวใดล่ะ
แม่แล้วเพคะเสด็จพี่ ลูกชายของเฮาใหญ่เป็นบ่าวมาหลายปีสมควรมีคู่ครองแล้วนะเพคะเสด็จพี่
กระจังหวัดพีวานะที่เรา
สาม
แม่นไปคะเสด็จแม่เดี๋ยวม่อมฉันให้อามาตย์หลอดไปเอื้อนให้ไปคะ
มึงคือหู
มาก็หู้เถอะเนาะมาใหม่เนาะ
มันถึงเวลาเขาเป่าเขาบอกว่าท่านเนี่ยมาเขาเฝ้าอยู่พนะฮะ เบิกตัวพระรถปิ่นทองเขาเฝ้าณบัดนี้แล้ว
กะจัง ว่าองค์น้อเอาให้ ย้อนคิดลา น้ำแม่ เปิ้น แก้มเปิ้นเมื่อละเกิน เขินจนบิดลองงองยามน้องดอกสองมา อยากมีมนต์บังแท้เด้เด้ลา สิเสกเป่า ให้นางลงเออ เออ เออเออ เออ เออ โอมละลอยงอยงง ให้นางลง แลนน้ำอาย
สมบทบาทพระรถปิ่นทองคำขึ้นนี้ มอบหมายหน้าที่กับพระเอกหนุ่มเสียงเจือจรัส วัฒน์ศิวดล
วัดสิบดลสวัสดีครับ เอาขอเสียงพวกนี้ผัวมาฟังลำเนี่ยเร็ว โอ้ยเนาะ เยอะ แน่น้องสาวทางนำคำนางหลงจะแนวมาเสียทาเด็กแนวที่มีแก้วยิ้มใสแม่นแม่นให้มาเถิดใจแค่โอ้ยแค่บ่ไหวสั่งเป็นให้แท้น้องมันสวยใจและน้องละต้องหาปากแต่อย่านักสั่งน้องมองให้ยิ้มเฮ็ดเสตับยิ้มยิ้มยิ้มใส่ผู้จิตใจแม่นางเอ้ยจะเมืองไปใหม่สิเมืองใส่แต่มาคนแต่ลาปัญญาเพชรสวัสดิ์ฟันฟ้าใจใจใจ ลงทันทีหากมีมนต์ดังรู้แม่หากมีละมนต์ดังรู้แม่จะแจ้งให้แฟนแต่นำตามมาจะเป่าไรมนต์คาถาจะเป่าไรมนต์คาถาให้แก้วตาหลงหัวขมำจะทำให้เธอเดินเต็มว่าลึกๆข้างในใจชายรู้ไหมมันกระวนกระวายรุนละในหัวใจจริงๆสิ่งแต่น้อยค่อยทั้งเพียงเพิ่นและมาตนเป็นเถินบ่มีญาติมันไปมาแต่ใดสุดไม่ก็มากแม่นที่ใต้ก็ยังบ่ฟังน้ำทางน้องมันละของทางใจของพี่คงบ่มองมื่อนี้คันบ่ได้ใจนะอย่าบางลาเที่ยวตาจ้องสายตาจ้องยังมองไม่ง่ายคันแนวคันอายก็ง่ายคันแนวคันอายก็ง่ายลำแฟนบ่ได้มาแลกกับนาทียิ้มพี่ก็ยี่ใจเปิดเปิดมายิ้มพี่ก็ยี่ใจเปิดเปิดตรงละบ้านเจ็บใจพี่กายตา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 เดี๋ยวเจ้าค่อยๆต้องแม่น้อง ตามมา ขอบคุณครับน้ำใจครับ ฟังนะเจ้าผู้นุ่มน้ำเงาเจ้าผู้ไทยน้ำลามไอ้อยากถามว่าเหตุน้ำจากสี่คิดกับพี่จังใดใจบักไอ้สิไว้ก่อนทุนหัวใจบักไอ้สิไว้ก่อนทุนหัวกันจะว่าหากทั่วไอ้ไรผมมาหาไอ้แล้วผมมาหาไอ้มาหาไอ้เด้อหา ไอ้ขอบคุณครับน้ำใจครับ หลับเลยยองเอาเด้อ
ส่งงานก่อนรับที่เพลงหนุ่มแชมป์45 สมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุน จากเพลงนนท์ชานนท์
สาวผู้งามเจ้ามาฟังลำกับไผนอมีไปนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง